สวัสดีครับ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ควันหลงเนาะ จากวันที่ งานบวงสรวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็มีการครอบครูเนาะ ซึ่งเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ ของศิลปินทุกๆท่านเลยนะครับผู้ที่มีอาชีพเป็นศิลปิน จะต้องมีการครอบครูนะครับมันเป็นศาสตร์ และศิลป์ที่สืบทอดกันมาอย่างช้านานเนาะ ในการครอบครูนะครับ มันเป็นการเริ่มต้นของศิลปินเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะครับ จะต้องมีการทำพิธีครอบครู เพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองเพื่อเป็นสิริมงคลเนาะ ในการที่ศิลปินทั้งคณะนะครับจะได้ทำการแสดง ศิลปะต่างๆด้านหน้าเวที ให้เป็นที่ชื่นชอบของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆผู้ที่ได้มาพบเห็นนะครับเกิดความชื่นชอบและชอบใจและมีความสุข ที่ได้เห็นการแสดงของศิลปินทุกๆท่านนะครับมันเป็นศาสตร์ศิษย์ย่อมมีครูนะครับเป็นภาพที่ พลังแห่งความสามัคคีกลมเกลียวกันในหมู่คณะนะครับ สิ่งหนึ่งเลยที่ได้เห็น รอยยิ้มของคนที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทุกคนกลมเกลียวและมีความสุข ที่น้องอุ๋งอิ๋งได้มาที่โดมทุกคนก็มีความสุขกันทั่วหน้ามีรอยยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีความสุขมากๆเลยที่ได้มาเจอมาเจอเจอทีมงานพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆคนนะครับ อย่างมีความสุข น้องอุ๋งอิ๋งเองก็มีมุกตลกนะครับกับพ่อเขมกมลชัยเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งก็โชว์ความสามารถมุกตลกตลกนะครับมุกไปที่ญี่ปุ่นพูดภาษาญี่ปุ่นเนาะแล้วก็พ่อเขมกมลชัยเป็นผู้แปลนะครับ ภาษาญี่ปุ่นทิพย์ <laughs> ก็เป็นที่ชื่นชอบ ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านเลยนะครับที่ได้เห็นมุกของน้องอุ๋งอิ๋งกับ พระเอกเขมกมลชัยเนาะ สองพ่อลูกได้แสดงมุกนะครับ ตลกก็นับว่าเป็น ภาพน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ กับพ่อพ่อพี่ๆในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะ คลิปนี้ก็มียอดวิวปังมากเลยนะครับก็เป็นไปตามคาดเนาะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับได้แจ้งไว้เนาะว่ามีมรสุมเข้า ไทยนะครับยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะครับ ก็วันนี้ที่บ้านแพงก็ฝนตกทั้งวันเลยเนาะก็ดีแล้วล่ะที่พ่อโจบอสโจได้ เปลี่ยนวันเปิดวงเป็นที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับทางใต้ก็มีฝนตกเหมือนกันนะครับอากาศครึ้มทั้งวันไม่ต่างกับทางอีสานเนาะ เท่าที่ผมได้ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งมานะครับตั้งแต่แรกๆนะครับได้เห็นการพัฒนาการของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ จากแรกๆไม่กล้าที่จะแสดงออกสักเท่าไหร่นะครับติดอยู่การที่เจียมๆนะครับปัจจุบันพัฒนาการของน้องอุ๋งอิ๋ง เริ่มดีขึ้นดีขึ้นนะครับที่น้องได้กล้าแสดงออก นะครับแสดงความคิดเห็นแสดง ความตัวเป็นตัวตน ในการพูดหยอกล้อกับทีมงานและก็พูดคุยกับพ่อโจเนาะสองพ่อลูกนะครับ กล้าที่จะแสดงออกอย่างเต็มที่เรียกได้ว่ามีความมั่นใจ เต็มร้อยแล้วครับเดี๋ยวนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ตอนที่น้องเข้ามาแรกๆน้องยังไม่มีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับ พ่อโจก็คอยให้กำลังใจ คอยปลอบนะคอยแนะนำตลอดนะครับแต่ปัจจุบันนี้น้องอุ๋งอิ๋ง มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยน้ำใจของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับ น้องมีน้ำใจสำหรับบรรดา พ่อพ่อแม่แม่ในทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับสังเกตได้เลยนะเวลาน้อง ได้มาลัยหรือว่าได้การ support มาเยอะนะครับน้องก็จะเผื่อแผ่แบ่งปันให้กับทีมงานในการเลี้ยงอาหาร หรือว่าจะเลี้ยงน้ำดื่มเลี้ยงอะไรนะครับบางทีก็แจก แบ่งทิปแบ่งอะไรให้นะครับ ความมีน้ำใจของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ ที่มีต่อองค์กรเนาะเป็นการพัฒนาต่อยอดนะครับวันหน้า เป็นวิสัยทัศน์ของคนที่จะเป็นบอสในอนาคตอีกต่อไปนะครับ สำหรับเรื่องดราม่าต่างๆของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็ปล่อยเป็นเรื่องของดราม่าไปศิลปินในองค์กรนะครับไม่มีใครที่คิดแตกแยกอะไรกันเลยนะครับส่วนการที่มีคอมเมนต์ต่างๆของบรรดา เอฟ ซี ต่างๆอันนั้นก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นที่แตกแยกกันไปนะครับ ยังไงยังไงศิลปินเขาก็ เป็นคนในองค์กรเขาก็สามัคคีกันนะครับส่วนเรื่องแสงสีเสียงฉาก ด้านหน้าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงวงหนึ่งนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับ สาวน้อยวงสองนะครับอลังการงานสร้างเหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ยังคง เป็นสเต็ปเดิมนะครับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะ อลังการงานสร้างก็ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ สวยนะครับแล้วก็อย่าลืมเนาะ เพลงของน้องอุ๋งอิ๋งชุดใหม่นะครับสาวสำน้อยคอยฮักนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งจะเข้าห้องบันทึกเสียงเร็วๆนี้แหละครับได้ฟังกันแน่นอนในฤดูกาลใหม่นี้เนาะที่จะมาถึงนะครับ ได้เห็นพัฒนาการของน้องอุ๋งอิ๋งตั้งแต่วันนั้นที่น้องเข้ามาใหม่ๆจนปัจจุบันนะครับเห็นแล้วก็มีความสุข ได้แต่ชื่นชมนะครับการพัฒนา ที่ดีขึ้นดีขึ้นของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ น้องคงเป็น ขวัญใจมหาชนอีกยาวนานแสนนานเลยนะครับ น้องก็ เป็นผู้ที่เป็นที่รักของบรรดาพ่อพ่อแม่แม่ FC ตลอดไปนะครับ สำหรับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ